ไม่รู้นะไม่รู้นะ
ไม่มันมีปัญหา
กดแล้วมัน
ก็กด
มันยังไม่ขึ้น
ก็กด controller แล้วก็กดจอย
กดตรงนี้ก่อนใช่ไหมตรงนี้นะ แล้ว ก็กด
ถ้าเกิดสีแดงแปลว่า
ต้องกดต่อเลยนะ
เราก็ทำให้ controller
มันไม่ผ่าน
โอเค
ไม่ไอ้ตัวนี้มันหายไป
ตรงไหน ห้องเราก็คือ เน้นช้าก่อน
ผมทำนี่บ้าง
ห้องเรานี่เน้นช้าก่อนก่อน ห้อง
เอาให้มันเหลือน้อย
นะ
อ่ะโอเค เรียงตามนี้นะครับหนึ่งก็คือสั่งกรุ๊ปนะครับที่ข้อนิ้วทุกอัน
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ย้าย pivot ของกรุ๊ปมาให้ตรงกับจอยให้ครบทุกอันนะ แล้วเราก็ค่อยเริ่ม constraint นะครับ
อ่ะตรงไหน
แต่ทีนี้ เดี๋ยวจะมี ก่อนจะไปต่อ เดี๋ยวทำนิ้วนี้ให้ดูก่อนนะ ก็คือใครที่เสร็จนิ้วเดียวแล้วทำตามอันนี้ก่อนนะครับ เราจะมีคำสั่งใหม่ นี่เพิ่งเริ่มคำสั่งใหม่ คำสั่งใหม่ที่จะเปิดนะครับ มันจะอยู่ในหมวดของ Animation ต้องเปลี่ยนจาก Rigging เป็นหมวดเป็น Animation ก่อนนะ เปลี่ยนหมวดเป็น Animation นะครับ แล้วหา menu bar ที่ชื่อว่า Key เจอปะ Key
เจอครับ
แล้วไปที่คำสั่งที่ชื่อว่า set driven key
เซตอะไรเจอแล้วครับ
แล้วก็เลือกอันที่ชื่อ set อะ
โอเคครับ
แล้วจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา
อ่าฮะ เออ
โอเค ทีนี้มันจะมีตัว 2 อันนะครับ คือแถบบนชื่อ driver แถบล่างชื่อ driven แถบบน driver แปลว่าตัวขับอ่ะ driven แปลว่าตัวที่โดนขับนะครับ
ครับผม
ซึ่งตัวขับในที่นี้หมายถึง controller ที่ controller มือ
ครับ
ที่เป็นวงรีอันนี้นะครับ
ครับผม
เลือกวงรีตัวนี้กดโหลด driver
เนี่ย
อ่ะ โหลดมารอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เลือกจอยที่นิ้ว
อืม
อันนี้ในที่นี้เป็นนิ้วชี้นะครับ เลือกจอยที่นิ้วชี้ทั้ง 3 อันนะ กดชิปแล้วก็คลิกอีก 2 ข้อด้วยนะครับ ก็คือเอาหมดเลยนะ ทั้ง 1 2 3 นะครับ แล้วก็กดโหลดเป็น driven
ไม่เก๋ไม่
โอเค ทีนี้หน้าต่าง Driven Key จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
โหลดไม่ได้ แล้วเนี่ย เพื่ออะไร ดาวน์โหลด เนี่ย แล้วก็ดาวน์โหลด
ผม
กดอะไรต่อ
กดอะไรนะ โหลด driven ยัง โหลด driven แล้วเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
ไปได้ไหน
เดี๋ยวขอแคปจอไว้ก่อน
อืม
รอสิ
เนี่ยฝันอะไรไม่
แสดงว่า
สามใช่ไหม
เราฝั่งนี้เนี่ย อะไร
โหลด driver เลยเว้นเว้นเลย ชื่อได้เลย
อ่ะ ได้ driver กับ driven แล้วใช่ปะ
ได้แล้วครับ
อ่ะ ทีนี้นะครับ อันที่เราจะใช้ในการ control น่ะคือค่า rotate เพราะฉะนั้นให้ลากตรง rotate x y z ให้เป็นสีฟ้าไว้นะ
เนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวทำอันนี้เราจะทำนิ้วชี้ก่อน เพราะฉะนั้นเลือกที่นิ้วชี้ ตรง driver ให้เลือก index row นะครับ แล้วก็ข้างล่างให้รูดทั้ง 3 อันเป็นสีฟ้า
เรียกอะไรล่ะ
รูด rotate เป็นสีฟ้านะ
อะไรครับ rotate driven มันไม่ขึ้น
กดเลือกอันนี้ยัง 3 อันเนี้ย เลือกจอย
สามอัน
3 อันให้เป็นสีฟ้าก่อน
ครับผม
แล้วก็รูด rotate
แล้วก็รูด rotate
ต้องเลือกจอยทั้ง 3 อันนะ
ครับ
มันจะได้คีย์ทีเดียว
ใช่
โอเค ทีนี้คำสั่ง driven key นะครับ ก็คือ
แสดงว่ามัน
เมื่อ
นี่
มันจะเป็นการสั่งว่าเมื่อตัว index row ค่า index row เป็น0น่ะ นิ้วจะเป็นแบบนี้
เข้าใจละ
แล้วก็ถ้าค่า index row เป็น-2นิ้วจะเชิดขึ้นแบบนี้นะ จะแหงนขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าค่า index row เป็น10นิ้วก็จะกดลงมาเป็นกำมือแบบนี้
ไม่ได้สร้าง
เนี่ย
โอเคปะ
สร้างเยอะกว่านี้
ทีนี้ตอนนี้ที่เราต้องทำก็คือเราต้องคีย์ก่อนว่า index row เป็น0นิ้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตรงๆปกติ
เออ
เราก็กดคีย์ได้เลย ถ้าเราเลือก index row แล้วเลือกค่า rotate แล้วกดคีย์นะครับ ตอนนี้เป็นการตั้งว่า ถ้า index row เป็น0นิ้วจะอยู่แบบนี้ โอเค ทีนี้เราก็ไปเปลี่ยน index row ให้เป็น-2
มีก็คือ
เสร็จแล้วก็ มาเลือกกระดูกนะครับ แล้วก็หมุน กระดูกขึ้น ให้เท่ากับ ให้กับที่นิ้วเราทำได้อะ คือนิ้วเราน่าจะแอ่นขึ้นได้แค่ไหนก็เท่านั้นนะครับ เนี่ยเชิดขึ้นอ่ะ
ได้
อาจารย์ครับมันต้องกดคีย์ก่อนเหรอครับ
ไม่
ยังไม่ต้องคีย์
ยังไม่ต้อง
เลือกให้เสร็จก่อน
อะไร
ปรับให้นิ้วมันแอ่นขึ้นมาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกดคีย์
ไม่ อะไรยังไงก็มี มันลงไม่อยู่
ลองดันนิ้วตัวเองนะครับ ว่าเราแอ่นสุดอย่างเงี้ยได้แค่ไหน
ทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้
แล้วเราก็เชิดขึ้นไปเท่านั้นอะเท่าที่นิ้วคนจะทำได้อะ
อันนี้แบบ
ซึ่งในที่นี้นะ เราเป็นนิ้วคนแบบปกตินะ แต่ว่า
บ้าน
ถ้าสมมุติเราเซตตัว
ให้
character นางรำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องเซตให้เยอะกว่านี้ นึกออกปะ นางรำมันต้องแบบโค้งไปแบบจนเกือบสุดอะ
โยกโยกไปอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เออ เราก็เซตได้แค่นี้ไง
ยาวอ่ะ
นิ้วตั้งฉากแล้วนิ้ว
แต่ถ้าเกิดคนที่แบบ
ได้
สมมุติเราเซตนางรำเราอาจจะเป็น-10กับ10เลยก็ได้ อันนี้ที่เราใส่-2เพราะว่ามันเชิดขึ้นมาได้นิดเดียวนะครับ
ไม่ได้
มันจะเท่าไหร่นะ
ได้
ได้แค่ข้างนั้น
หรือว่าอะไรเนี่ย
อ่ะ ทีนี้พอเซตเสร็จแล้วนะครับ อันนี้มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ set driven key เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเซตไปก่อน พอเซตเสร็จแล้วอย่าลืมติ๊กให้ครบทุกอันนะ ให้เป็นสีฟ้าให้ครบทุกอันนะครับ แล้วกดคีย์
ต้องคิดไปไหนอ่ะ โอเคมาแล้ว
อ่ะทีนี้เราจะมา test กันนะ ก็คือถ้าเกิดเราเลือกที่ index row นะครับ ถ้ามันเป็น-2มันจะแอนใช่ป่ะ ถ้าเป็น0มันก็ต้องลงมา แล้วพอเรายกขึ้นมา-2มันก็ต้องแอนขึ้นอีก อย่างเงี้ย
กูเคยหาเนี่ย
เนี่ย ได้ไหม ถ้าใครไม่ได้ยกมือเลย
เอ็มดี
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่เอาไป
กดเลิกแบบไม่ออกเกม ไหน
เปิดไม่ออก
ครับ ไม่เห็นเด็กหลบ ในโตเป็น-2ใช่ปะ เพิ่มค่า index row ใน number เป็น-2เลือก number เลือก number เลย สองไปเลยนะ แล้วคีย์เราเป็นศูนย์ไม่ได้
มันทำได้แค่อวกาศแต่ว่า
แกผมต้องแก้ เอาไม่ได้กด index row หรอ
แทรกกลับไป